ปีที่แล้วเนี่ยมันขนาดนี้บ่
ปีที่แล้วนั้นบ่บ่ปานนี้ครับ
บ่ปานนี้แม่นบ่
ครับ
ต้นมันสิเป็นยังไงมันสิออกมา
ต้นมันจะออกแดง
สิเหียนเหียนจั่ง
เหียนๆแดงๆ
ๆเหี่ยนๆครับ
เหียนเหียนแดงแดงจั่งซี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรชตมูลทรัพย์นำทุกท่านมาที่บ้านตาดภูวงตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับมาที่นี่กลับมาพบกับคุณรัฐพรภูเวียนวงศ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครั้งที่แล้วเรามาทดสอบทดลองกับพื้นดินที่ไม่มีหน้าดินเนาะพื้นนาไม่มีหน้าดินเราใช้
ครับ
SAPP SPARK สี่ลองโรยๆไปดูนะครับตอนนั้นก็แดดร้อนมาก
ครับ
อากาศร้อนแห้งแล้ง
แห้งแห้งด้วยครับ <laughs> ไม่มีน้ำเลย
แห้งเนาะไม่ไม่ค่อยมีน้ำ เอ่อแล้วเราก็เป็นเป็นข้าวนาหวานนะครับเวลานั้นหลังจากวันนั้น
ครับ
มาดูวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นบ้าง
ดีขึ้นกว่าปีก่อน
อือฮึ อือฮึ
ครับ
โอ้ดีขึ้นกว่าปีก่อนเนาะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าดีมาก
ครับ
เพราะว่าพื้นฐานเดิมก็คือไม่มีหน้าดินอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยดีขึ้น
ก็ดีขึ้นอยู่ครับ
ก็ดีขึ้นเนาะ สภาพดินเป็นยังไงครับดินมันอ่อนมันแข็งมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ มันค่อยๆจะกระด้างข้างบนอยู่ครับ
อ่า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 
จะเป็นกระด้างข้างบน
ครับอืมแต่แต่เดิมคือมันแข็งมันกระด้างอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้
ครับ ครับ ก็อ่อน
ก็ถือว่ามันอ่อนขึ้นดีขึ้นเนาะ
ครับ นุ่มอยู่ครับนิ่มอยู่
นิ่มนิ่มอ่านุ่มนิ่มขึ้นอ่าวันนี้เราก็เลยจะต้องมาหาตัวช่วยเพิ่มอีกครับเพราะว่าสภาพดินค่อนข้างค่อนข้างแย่แต่ว่าใช้ SAPP SPARK ไปแล้วก็ดีขึ้นบ้างนะครับดีขึ้นบ้างแต่ว่าต้องการอยากจะให้ให้สวยเลยนะครับให้ดีเลยก็เลยจะใช้ SAPP SPARK กับ SAPP SPARK สองนะครับจะฉีดพ่นทางใบเดี๋ยวเราจะลองเอาไปฉีดพ่นกันดูครับ ครับอ่าเราก็ลองฉีดพ่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับน่าจะประมาณยี่สิบกว่าวัน
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ใกล้จะข้าวน่าจะใกล้จะตั้งท้องละ
ครับ
นะครับถึงเวลานั้นอาจจะมีอีกตัวหนึ่งมามาเสริมประสิทธิภาพในเรื่องของการช่วยในเรื่องการตั้งท้องแต่เราจะกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าผลลัพธ์จากการที่เราฉีดวันนี้เป็นยังไงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณรัฐพรภูเวียนวงศ์ครับที่มาร่วมพูดคุยกับพวกเราครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับ